สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ กลับมาพบกับลาล่านะคะ กับโยคะวิดลาล่าค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่2นะคะสำหรับท่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อนะคะ เอาใจสายวิ่งนะคะ หรือ runners นะคะ หรือว่าคนที่ใช้ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ใช้ขาแล้วยืนเป็นระยะเวลานานๆนะคะ หรือขับรถนานๆเนี่ย ก็สามารถยืดได้นะคะ เป็นท่าเบสิกแบบง่ายๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะคะ ไปฝึกด้วยกันเลยค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเข้าท่ากันแบบง่ายๆเลยนะคะ ท่าต่อไปนะคะ ท่านี้เป็นท่าที่2นะคะ เพราะเป็นคลิปที่2เนาะ ให้เพื่อนๆเนี่ยชันเข่าขึ้นมานะคะ เดี๋ยวลาล่าจะยืดขาด้านขวาก่อน ไปด้านข้างนะคะ ให้ขาเนี่ยขนานกันนะคะ อยู่ในแนวเดียวกับสะโพกเรานะคะ มือ ด้านขวาแตะไว้ที่หัวเข่าเบาๆนะคะ หายใจเข้ายืดแขนด้านซ้ายขึ้นมาค่ะ และหายใจออกนะคะ โน้มตัวไปทางด้านขวา ให้เพื่อนๆเนี่ยกดเท้าขวาลงไปกับพื้นให้ราบเลยนะคะ ท่านี้เนี่ยจะเป็นการยืดเหยียดด้านข้างนะคะ กล้ามเนื้อด้านข้าง รวมถึงก็ข้อต่อสะโพกด้วยนะคะ ถามว่ามันจำเป็นขนาดไหน มันจำเป็นมากเลยนะคะ อ้าวค้างท่าไว้สมมุติ3ลมหายใจแล้วก็ขึ้นมาลดมือลง นะคะ แล้วก็เปลี่ยนข้างนะ จริงๆแล้วกล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันคอนเน็กกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขาข้อต่อสะโพกหลังบนหลังล่างขึ้นมาศีรษะเลยเนี่ย เพราะฉะนั้นเวลายืดนะคะ เราจะต้องยืด เอาให้มันทั่วถึงนิดนึงนะคะ แต่ลาล่าก็จะเน้นช่วงล่างลงไปเนาะอ่ะ ข้างต่อไปนะคะก็เป็นข้างซ้ายเนาะยืดขาไปนะคะ เท้าเนี่ยกด นะคะ ให้เท้าเนี่ยราบไปกับพื้นเลยนะคะ หายใจเข้ายกแขนขวาขึ้นมา แล้วหายใจออกค่ะ ค่อยๆนะคะ โน้มตัวไปด้านซ้ายเนาะ แต่อย่าก้มลงมาด้านหน้าแบบนี้นะคะ พยายามบิดช่วงหน้าอกหัวใจขึ้นมาข้างบนนะคะ คนไหนมองขึ้นได้ก็มองขึ้นเลยนะคะ บาดเจ็บที่คอมองตรงไปด้านหน้านะคะ เอาให้รู้สึกว่าด้านข้างเนี่ยถูกยืด ขานี่ก็ถูกยืดอยู่นะคะ แฮมสตริงด้านซ้ายก็ถูกยืดอยู่นะคะ ให้เพื่อนๆค้างท่าไว้ประมาณ 3-5 ลมหายใจพอนะคะ แล้วหายใจเข้ายกตัวขึ้นมากลับตรงกลางค่ะ อย่าลืมใช้หน้าท้องในการยกตัวนะคะ แล้วก็เอียงลงแบบนี้ด้วยนะคะ หายใจออกเราก็ ลดมือลงนะคะ นี่ก็คือท่าที่2นะคะ เป็นท่าง่ายๆอีกเช่นกัน แล้วถ้าเพื่อนๆออกกำลังกาย outdoor เนี่ย ท่านี้สามารถทำได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้เสื่อโยคะก็ได้ หรือถ้าคนไหนไม่มีเวลายืดนะคะ ระหว่างที่ออกกำลังกายเสร็จณขณะนั้น กลับมาทำที่บ้านนะคะ ก็ยืดบนเสื่อแล้วก็ตั้งท่านี้ทำได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับวิดีโอคลิปของลาล่านะคะ ในการยืดเหยียดกล้ามเนื้อแบบนี้ได้ใหม่ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ